สวัสดีค่ะ พบกันกับเซลติ๋วนะคะ ประจำที่โชว์รูมเจ๊คำปุ่นยุทธาแน่นอนค่ะ เจอกันกับเซลติ๋วติ๋วก็มีรถเก๋งสวยๆหรือว่ารถสวยๆมาแนะนำทุกวันนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะแนะนำรถเก๋งซีดานสุดหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ นั่นก็คือ Honda Accord ค่ะ สำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะมาพร้อมกับรุ่นปี 2016 ขนาดเครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ 2.0 จะเป็นรุ่น EL นะคะ ตัวเครื่องเบนซินนะคะ รองรับ E85 นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะคะ ให้กำลังอยู่ที่ 155 แรงม้าค่ะสำหรับนะคะตัว Accord โฉม 2016 นะคะ ก็จะเป็นตัวหน้าใหม่เรียบร้อย ที่นะคะเพิ่มความสวยโฉบเฉี่ยวด้วยกระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟด้านท้ายนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ LED ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะก็แวะเข้ามาดูกันได้นะคะคันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 768,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาป้ายแดงนะคะ เปิดตัวกันที่ 1,445,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวชม 2.0 EL 2016 คันนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะดูรอบๆคันกันแล้วนะคะ ไปต่อกันที่ภายในห้องโดยสารค่ะ สำหรับ Honda Accord คันนี้ ภายในมาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า ฝั่งคนขับปรับได้ทั้งหมด 8 ทิศทาง ส่วนฝั่งผู้โดยสารปรับได้ 4 ทิศทาง หน้าจอนะคะจะเป็นแบบทัชสกรีนขนาด 7.7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ระบบความบันเทิง เครื่องเล่น FM MP3 พร้อมกับระบบเชื่อมต่อบลูทูธส่วนในด้านของความปลอดภัยนะคะ ก็จัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ตัวระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ และก็ระบบนะคะ ช่วยควบคุมการทรงตัวนะคะ VSA นั่นเองนะคะ แถมนะคะ ตัวนี้ถุงลมนิรภัยคู่หน้ากันอีกด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเพจเจ๊คำปุ่นยุทธาหรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงกันได้ เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ใครที่เข้ามาหลังจากนั้นนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามานัดกับเซลล์ติ๋วได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะติ๋วฝาก Honda Accord คันนี้กันไว้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ